อ่าสวัสดีครับ อีกหนึ่งคันครับผมลูกค้าเข้ามาใช้บริการก็อยู่อยุธยาครับผม ใกล้ๆกัน เป็นแอททราจอันนี้แอททราจใช่ไหมพี่แอททราจครับผม เนี่ย อันนี้ก็เสียงหอบ ลองตั้งค่าให้ลูกค้าดูครับผม อ่าครับผมเสียงหอบอ่ามีทั้งหมดให้ยี่สิบยี่สิบสี่เสียงนะครับผม ก็เป็นรุ่นจูนผ่านมือถือได้ ตัวนี้ครับผมเป็นเวอร์ชันใหม่ครับ นี่ครับผม อันนี้เสียงหนึ่ง แล้วก็ความดังความดังขึ้นอยู่กับอ่าลูกค้าเอาไปปรับเล่นได้เลยนะครับอยากให้ดังนี้ก็ใส่ไปอีกได้ครับนี่ครับเพียงปลายนิ้วลูดขึ้นมาเลยครับ นี่ครับผม อ่าเสียงมีห้ายี่สิบสี่เสียงนะครับก็ไปปรับแต่งเล่นดูเอาครับ อ่าโหมดหอบก็สามารถใช้ทางลัดตัวนี้ปิดเปิดได้นะครับผมเราจะปิดหอบ นี่ครับผม ปิดที่ตัวกล่องได้เลยครับผมปุ่มซ้ายมือเอาไว้ปิดเปิดเสียงหอบนะครับส่วนปุ่มขวามือก็เอาไว้ปิดเปิดโหมดปิดควันอ่ารถสายดีเซลนะครับผมตัวนี้จะมีปุ่มให้นะครับ หนึ่งปุ่มนะครับสองปุ่ม อ่าส่วนตัวนี้ที่เป็นรูๆนี้ครับไม่ใช้นะครับ อ่า เนี่ยหนึ่งปุ่มครับผม ถ้าอยากจะเปิดก็ กดบวก นี่ครับผม อ่าอยากจะปิดก็ เนี่ยกดได้เลย มีตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็ เสียงมีให้ยี่สิบสี่เสียง เนี่ยยี่สิบสี่เสียง อ่า ความเร็วตั้งได้นะครับอ่าช้าเร็วตั้งได้ความดังตั้งดีเลย์ได้แต่แล้วให้คันเร่งอ่าให้หอบกลับมาเลยก็ได้ครับผมหรือว่าจะหน่วงเวลาก็ได้ โอเคเดี๋ยวปิดหอบไว้ก่อน แล้วก็จะมีโหมดคันเร่งเดิมนะครับโหมดฟังก์ชันจะเป็นคันเร่งเดิมหน้าจอก็จะวิ่งวนลูปแบบนี้นะครับ คันเร่งเดิม อ่ามีโหมด คันเร่งอัจฉริยะ เอ ไอ มีให้ห้าโหมด Anti Slip Eco ไอ้สองโหมดนี้ก็คันเร่งก็จะหน่วงๆนะครับถ้าเปิดใช้งานแต่ถ้าเราใช้คันเร่งไวก็มี Comfort Sport Drag เป็น เอ ไอ จะไวกว่าคันเร่งเดิมนะครับอ่าเป็น เอ ไอ ระบบคันเร่งไว Comfort Sport Drag เลือกได้เลยกดไปนะครับหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นกล่อง อ่ากล่องเป็นตัวเองนะครับผม อ่า โหมด drag นี่ครับผม อ่าเดี๋ยวผม test กล่องให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวผมปรับไปที่โหมดคันเร่งเดิมก่อน คันเร่งเดิมคือโหมด เอ ไอ อ่าคันเร่งเดิมก็คือจะวิ่งวน loop แบบนี้นะครับโหมดขับขี่เริ่มต้นเห็นไหมฮะโหมดขับขี่เริ่มต้น ผมกลับไปที่โหมดคันเร่งอัจฉริยะ แต่ยังเป็นโหมด คันเร่งเดิมอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องกด หรือว่าสั่งงานตัวนี้ก่อน อ่าผมจะ test สังเกตรอบครับผม เหมือนเดิมครับ test กล่องให้ดูผมจะเหยียบรอบไว้ประมาณ อ่าพันห้าแล้วกันครับเนี่ยพันห้า ผมกดคำว่า comfort สังเกตรอบครับผม รอบจะขึ้นมานะครับ อ่าสปอร์ต โหมด drag เนี่ย ก็คือเราเหยียบไว้เท่าเดิม อันนี้ผมสาธิตให้ดูว่ากล่องมันใช้งานได้ เหยียบเหมือนเราขับ เหยียบ อ่า คันเร่งที่น้อยลงแต่รอบมันจะมาไวขึ้นประมาณนี้ครับผมเนี่ย แต่คันเร่งเบาๆครับผม เนี่ย ที่สำคัญนะครับไฟ engine ไม่มีโชว์ ติดตั้งถูกต้อง calibrate ถูกต้องไฟไฟ engine ไม่มีโชว์นะครับ หรือว่าถ้าท่านไหนทำผิดขั้นตอนมันกล่องมันสามารถ calibrate หรือว่า reset กล่องใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมกล่องสามารถ reset ได้มีโหมด ปรับแต่งคันเร่งได้เองพันระดับครับผมนี่ เราไม่ใช้โหมด เอ ไอ ก็มาใช้โหมดนี้ได้เลยปลายนิ้วครับนี่ครับปลายนิ้วสัมผัสจิ้มได้เลย โหมดจูน remap เป็นรูปแบบกราฟก็ปรับได้ครับรถเดิมรถ remap ใช้งานได้หมดครับโหมดนี้อยากคันเร่งไวแล้วก็ ยกขึ้นได้ครับนี่ยกกราฟขึ้นได้ครับอยากให้มันไว ซิ่งจ๋าเลยแบบนี้เราก็จูนขึ้นได้ครับ ตอนปรับจูนก็ให้ดูกราฟมัน smooth ก็หน่อยนะครับ แล้วก็สามารถ save ไปได้ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เซตหนึ่ง เซตสอง เซตสาม save ไปได้สามกราฟครับผม อ่าโหมดจูน remap ขาคันเร่งได้เองนะครับ อิสระ โหมดเดินหอบอ่าเมื่อกี้นี้นะครับโหมดปิดควันนี่มีให้ครับผม เลือกรอบปิดได้นะครับตัวนี้แล้วก็โหมดเร่งรอบ รถติดเครื่องเสียง ก็มีให้ครับผม อ่า คุ้มๆครับอ่าตัวนี้ครับผม สั่งงานผ่านมือถือได้ครับพอเราจูนเสร็จ มือถือเราไม่ใช้งานเราปิดได้เลยครับปิดแอปปิดบลูทูธอะไรได้หมด กล่องเขาจะจำค่าไว้หมดแล้วครับผมที่เราเซตไว้ทุกอย่าง อ่าแต่ถ้าเราเราอยากจะเปลี่ยนเสียงหอบโน่นนี่นั่นใหม่ปรับโหมดใหม่แล้วก็ เปิดบลูทูธ เปิดตำแหน่งที่ตั้งเปิดแอปเขาจะเข้า auto ให้เรา อัตโนมัติเลยครับแล้วก็เข้ามาปรับแต่งได้เลยตัวนี้เข้าง่ายครับผมเป็นเวอร์ชั่นใหม่โอเคอ่าเดี๋ยวผมปรับ โหมด drag ให้ลูกค้า ใช้งานไว้ก่อนครับผมที่เหลือลูกค้าเดี๋ยวไปปรับแต่งเองครับผมเนี่ย โอเคครับผมก็ฝากด้วยครับผมสนใจสินค้าก็กดสั่งซื้อได้ครับผม กับแอททราจครับผม ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ